สวัสดีค่ะแม่ปู่พึ่งเลิกงานมากนวค่ะเนาะเลิกงานมากเราสัญญากัรเด็กหน่อยว่ามื้อนี้จะผ้าปิ่งยางค่ะก็เลยมาถึงบ้านเก็เลยพาเด็กหน่อยไปซื้อทับเขาก่อนค่ะไปซื้อของไว้ไวทะยางกันนะคะอากาศอากาศดีมากๆเลยค่ะมื้อนี้แม่ปู่ก็เตรียมเตรียมเตาเตรียมของเตรียมยังไว้เด็กกันพาเด็กหน่อยไปซื้อของก้อนค่ะ อากาศยี่สายิบสามถึงยีองศาคำมือน,นีก็ะือว่าสุดยอดเลยล่ะค่ะพนักงานเขียนกับเขาค่ะริวิวรว,วไปก่อนมูเลยป๊อปสต เป็นยูทูบเหรอสตรอเบอรี่นังเป็นมือนี้เป็นวันแม่ของสวีเดนค่ะนั่งเป็นซี่ก็ซื้อสตรอเบอรี่มาให้สองกองให้แม่แล้วกะดอกไม้ค่ะช่อหนึ่งส่วนมากาวันแม่ของของสวีเดนไม่ใช่คายบานเ้างละค่ะลูกๆก,ก็ไปเยี่ยมเยี่ยนแม่กันไปคอฟฟี่เบรกแป่เอาซื้อดอกไม้ไปให้หรือว่าซื้อช็อกโกแลตไป่างสินะค่ะยังมือนีแม่ปู่ที่ บ้านคนแก่ที่แม่ปู่ดูแลอยู่กับพวกลูกๆเขากระพากันมากค่ะรอก่อนอย่าเพิ่งข้ามไปลูกอันนี้อันนี้กินเหมือนดอกตีนเป็ดบ้านเฮาเลยค่ะนี่มันดอกมันขึ้นเต็มดอกมันเต็มต้นเลยค่ะท่วมต้นเลยล้วกินมันมันก็หอมอยู่ค่ะคันค่ะมันบ่เยอะเกินไปแต่ว่ามันอยู่เวลาพานต้นบันสิมันจะหอมจนฉุนค่ะ ซึ่งแม่ปูเวลาผ่านต้นนี้เวลามันออกดอกแม่ปูก็ต้องกันหายใจเพราะว่าแพ่แพ่กินมันกันแล้วกับแพ่เกสรแล้วแ,แลละอองมันเออมันไม่เป็นไรหรอกลูก แค่จะเหยียบมันก็พอเพราะท่านได้เริ่มดังไฟอยู่ค่ะแต่ดังบ่อย่างทุกบ้านนี้น้ำมันลาดหยุดไฟเลยอันเอาภูมิภูมหานั่นให้มามาด้วยไอ้ไอ้เทนสติกนะลูกไม่ขีด่ะไม่ไอ้ไฟเช็กอะเออที่เฉพาะลูกเต่าล่ะค่ะแม่ผูกกระพากันย่างกินกับเล็กหน่อย ได้ยังมะเอาแล้วก็เอาเกรย่อยาออกมาให้แม่ด้วย,ย,ยวอีโดเกนมุสโคมใส่น้ำเปลี่ซีไปเต,ติมนะไปเอาน้ามาไปทาล้างของไปท่ทาล้างมือบอกแม่มาเติมขวดยังบ่เต็มอยู่ <c oughs> เดี๋ยวพวกเธอเหิวกันหรือ,อย,ยังหิวเลยใช่ไหมยังไ่ได้สั่งต้า Nu får du inte den jordgubben du får. Vilken mer? Vilken jordgubbe? Nej, det är mina jordgubbar. Jag köpte. Oh, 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 ja. okay, ja. ja, jag får inte Åh, åh, jordgubbar. Oh, Okej, då blir det inget jordgubbsspel. Va? Jo, inget Mamma, Axel hotar mig! Nej. Jo. Nej, det önskar jag inte mig. Jag försöker göra antingen det blir bra, som liten som, lite, som familjen. Men ni fortfarande har konflikter, kan plocka den här varje gång. Ta bort, för ni är tjock ihop. Ta upp kött, inte ner. Åh orkar inte. Axeln kan du hjälpa mamma att gå upp hämta en sig runt som

แล้วก็ขึ้นไปเอาอันนั้นให้แม่สิวอลกิชเชตต์อเล็กซานเดอร์แม่ใช้ใครไม่ได้เลยใช่ไหมนะก็อปโอกแฮมตาซูพูดเสร็ให้หมามามาไว้ทิ้งขยะเอานี้เกล็ดขึ้นไปด้วยอ้วนดูเวียตัวเซเดบอร์กมสมอีคัสอีอีสปีเซนดาเดาว่ารุนดา Я макай, я макай, макай. Я Þetta er fannstæðast Þetta er fannstæðast Æ Við fyrir maður Júkví 고라 야 일로 와줘서 욕구 배. Tove. Nice! Axel, vet du varför jordgubbarna är gröna uppe i toppen? Ja, för det, de växer. De växer på buskar. Och mm. planter, vilket gör att det kommer bladen Kommer den äta bladet? Ja, man kan göra ja. det. Men då blir man ont i magen. Men bladen är inte farliga överhuvudtaget. Okej, okay, vinken är farlig i hela hela världen. Du är nog farligaste i hela världen. Hur då? Ja, då kommer jag ändå direkt. De som bor uppe, de som bor nere i lavan, de har den mera stiliga stinkiga andedräkt. Men det inga som bor nere i lavan? Mm. Jo, spökarna. Mm. Jo. Oj vad det brinner! Oh! Det var dans och... Nej vad ska jag? Nu är det bara vänta. Är det är sommar idag. Nu bara vänta. yeah <laughs>

Sluta inte sträcka kvar den. Här är den här. Du behöver inte hämta skedar och så. Det fanns där. Ja. Där. Här. Nu har vi ner skedar och så. Och dörren måste bara uppåt. Dörren är helt öppen. Vi har den nu.